จะปักที่กระถางธูปอีกหนึ่งดอก คือจะใช้ธูปสองดอกต่อคนนะ อ่าเลยนะครับแล้วก็ไปแบ่งแบ่งคนละสองดอกสองดอก เอาจุดจุดเป็นกำเลยนะครับแล้วก็ถือไปแบ่งกัน ครับท่านได้ธูปแล้ว ก็อย่าเพิ่งไปปักนะครับถือไว้ถือไว้ จะได้กล่าวคำ บูชา สักการะบูชาแด่พ่อปู่เจ้าบ้าน ที่เราให้ความเคารพนับถือ อิวานัง สาธุ กล่าวคำถวายเครื่องเซ่นนะ อิมัง สุปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทธกังวรัง พ่อปู่แม่ย่า อิมัสสะ ปูเชมะ ข้าแต่ปู่ตายายาย ที่ทรงปกปักรักษา หมู่บ้านใหม่สามัคคีแห่งนี้ ลูกหลาน ขอน้อม ถวาย เครื่องบรรณาการ เครื่องเซ่นสังเวยบวงสรวง อันมีข้าวปลากระยาหาร หัวหมู เหล้าไหไก่ตัว ผลหมากรากไม้ หมากพลูบุหรี่ หญ้าช้างหญ้าม้า แต่พ่อปู่
ไปนะจ้า ไปนะจ้า ได้ยัง
ผู้ใดบ่ฟ้อนบ่ได้ถูกหวย ผู้ใดอยากรวยมาฟ้อนนำกัน เฮ้เฮ้เฮ้ มาฟ้อนละถูกหวยเด้อ ผู้ใดอยากรวยมาเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ใดอยากรวยไปเคลียร์กับผู้ซอยตุกเอ้ยสอทอตุกก่อนเด้อ อยากรวย ต้องไปเคลียร์กับสอทอตุก มาค่ะแม่ ผู้ใดอยากซื้อหวยก็ซื้อเอาเด้อถ้าแจกก็ถือดอก
ไปรอด
ผู้ใดอยากถูกหวยก็มารับมาก่อน
ไปไป
อาฟ้อนค่ะฟ้อน ช่วยเลยจ้าผู้ชม